อุปนิสัยที่ 4 คิดแบบ win win หลักการแห่งภาวะผู้นำระหว่างบุคคล ครั้งหนึ่งผมได้รับเชิญไปร่วมงานบริษัทหนึ่ง ประธานบริษัทรู้สึกกลุ้มใจเป็นอย่างมาก จึงเข้ามาปรึกษาผมเรื่องของการร่วมมือกันของพนักงาน ถ้ามีการร่วมมือกันงานจะเกิดผลสำเร็จมากกว่านี้มากๆ ผมถามกลับไปว่า ปัญหาอยู่ที่ความคิดหรือว่าบุคคล เขาตอบกลับมาว่า คุณต้องไปดูเอง ผมรับคำและมีโอกาสได้ไปดูให้เห็นกับตาตัวเอง สิ่งที่เห็นก็คือ ความเห็นแก่ตัวเต็มรูปแบบ แต่ละคนไม่เต็มใจร่วมมือ มีการต่อต้านคำสั่ง และมีการแก้ตัวเกิดขึ้น สอบถามไปจึงได้ใจความว่า ประธานมีการประชุมผู้จัดการอยู่ทุกสัปดาห์ มีการตั้งรางวัลสำหรับการร่วมมือทำงาน ใครทำผลงานได้ดีจะได้รับรางวัลไป ซึ่งสิ่งนี้เปรียบเสมือนกับการสั่งให้ดอกไม้หนึ่งเบ่งบาน ในขณะที่รดน้ำให้ดอกไม้อีกต้น ความสำเร็จของผู้จัดการคนหนึ่งกำลังหมายถึงความล้มเหลวของคนอื่นๆอยู่ ในความเป็นจริงแล้ว ควรให้พวกเขาร่วมมือกัน แบ่งปันไอเดีย และทุกคนก็จะได้กำไรจากงานนั้น เราไม่อาจเปลี่ยนดอกเปลี่ยนผลโดยที่ไม่เปลี่ยนรากแก้วได้ สิ่งที่ควรทำคือการเปลี่ยนรูปแบบการให้รางวัล เพื่อที่จะเพิ่มความสามัคคีให้ได้ต่างหาก ไม่ว่าคุณจะเป็นประธานหรือเป็นภารโรง วินาทีที่คุณทำการส่งเสริมให้ทุกคนพึ่งพาซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะอยู่ในระดับไหนก็ตาม วินาทีนั้น คุณได้ก้าวสู่ภาวะผู้นำแล้ว คุณจะอยู่ในตำแหน่งที่จะจูงใจคนได้ และนี่คืออุปนิสัยแห่งภาวะผู้นำ คือการคิดแบบ win win หรือชนะกับชนะ 6 กรอบความคิดแห่งความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล การคิดแบบชนะกับชนะ ไม่ใช่เทคนิคพิเศษอะไร แต่เป็นหนึ่งในปรัชญาของความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 6 ข้อดังนี้ 1. ชนะกับชนะ 2. ชนะกับแพ้ 3. แพ้กับชนะ 4. แพ้กับแพ้ 5. ชนะอย่างเดียว 6. ชนะกับชนะหรือไม่ตกลง ข้อ 1 ชนะกับชนะ คือการตกลงกัน หาหนทางแก้ไขปัญหาที่ทั้งสองฝ่ายได้รับประโยชน์ร่วมกัน และพึงพอใจกันทั้งสองฝ่าย การคิดแบบชนะกับชนะ จะอยู่บนความเชื่อที่ว่า มีทุกอย่างเหลือเฟือสำหรับทุกคน ความสำเร็จของผู้หนึ่งไม่ได้แลกมาด้วยการกีดกันคนอื่น ซึ่งถือว่าการพึ่งพากันเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับทุกอย่าง ข้อ 2 ชนะกับแพ้ ความหมายก็คือถ้าฉันชนะ คุณก็แพ้ ตรงๆตัวเลยครับ ส่วนใหญ่ที่พบเจอคือคนที่มีอำนาจ มีคุณวุฒิ มีทรัพย์สิน คนเหล่านี้ใช้วิธีการของตนเองอย่างเดียว อาจจะเป็นมาจากการเลี้ยงดูมาตั้งแต่กำเนิด การถูกเปรียบเทียบว่าคนนั้นเก่งกว่าคนนี้ พี่เก่งกว่าเรา ซึ่งตรงส่วนนี้จะสร้างความคิดในแง่ของชนะกับแพ้ให้กับคนคนหนึ่งไปโดยปริยาย และแน่นอนที่สุด ความคิดแบบชนะกับแพ้ควรเกิดขึ้นจากการแข่งขันเท่านั้น เช่น การแข่งขันกีฬาต่างๆ แต่ชีวิตส่วนใหญ่ของมนุษย์นั้นไม่ใช่การแข่งขัน เราไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตทุกวันเพื่อชิงดีชิงเด่นกับภรรยา หรือกับลูก หรือกับเพื่อนร่วมงาน ถ้ามีคำถามถามมาว่า คุณกับภรรยาของคุณใครเป็นฝ่ายชนะ เมื่อฟังดูแล้วเป็นคำถามที่ตลกน่าดู จงจำไว้ว่าในชีวิตคู่ หากทั้งสองฝ่ายไม่ได้รับการชนะร่วมกัน นั่นก็หมายถึงการที่คุณต้องพ่ายแพ้กันทั้งคู่นั่นเอง ข้อ 3 แพ้กับชนะ คนบางคนถูกตั้งโปรแกรมมีความคิดแบบแพ้กับชนะ ใช่สิ ผมแพ้ คุณชนะ เอาเลย ตามสบาย ทำตามวิธีของคุณเถอะ ผมขี้แพ้ ผมเป็นแบบนี้มานานแล้ว ผมรักสงบ ผมยอมทุกอย่างอย่างมีสันติ การคิดแบบแพ้กับชนะ คือการไม่มีการเรียกร้อง ไม่มีความคาดหวัง ไม่มีวิสัยทัศน์ และคอยตามใจผู้อื่น คนกลุ่มนี้มองหาแต่การยอมรับ ไม่มีความกล้าในตัวเองเลย ที่จะแสดงออกถึงอารมณ์และความคิดเห็น ซึ่งส่วนตรงนี้เป็นอาหารอันโปรดปรานของคนที่มีความคิดแบบชนะกับแพ้ จึงบอกได้ว่า คิดแบบแพ้กับชนะ กับคิดแบบชนะกับแพ้ เหมือนเกิดมาคู่กัน และการที่ยอมแพ้อยู่ตลอดเวลาจะส่งผลไปถึงการไม่เคารพตนเอง ซึ่งถ้าฝังลึกไปแล้ว บอกได้เลยว่ายากมากที่จะกลับมาประสบความสำเร็จได้ ข้อ 4 แพ้กับแพ้ เมื่อใดก็ตามที่คนที่มีความคิดแบบชนะกับแพ้มาเจอกัน ทั้งสองฝ่ายดื้อรั้น มีอัตตาหรือความเป็นตัวตนที่สูง มุ่งแต่อยากจะชนะเพียงอย่างเดียว ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนั้นพินาศแน่นอน นั่นคือทั้งสองฝ่ายจะกลายเป็นผู้แพ้ แพ้กับแพ้เท่านั้น จะเกิดการแค้นเคืองพยาบาท เอาคืนกันไปกันมาอย่างสาสมไม่จบสิ้น แต่หารู้ไม่ว่าการทำร้ายผู้อื่นมีผลเท่ากับการทำร้ายตัวเองด้วยเช่นกัน ข้อ 5 ชนะอย่างเดียว คนที่มีความคิดแบบนี้ไม่จำเป็นต้องหาผู้แพ้มาเปรียบเทียบเลย เพราะการได้สิ่งที่ต้องการนั้นสำคัญที่สุด แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องผิดอะไร เช่น ถ้าลูกของคุณกำลังตกอยู่ในอันตราย วินาทีนั้นคุณคงไม่ได้สนใจใครหน้าไหนแล้ว คุณคงทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ นั่นก็คือลูกของคุณจะต้องปลอดภัย แม้ตัวคุณหรือผู้อื่นจะเป็นยังไงก็ตาม จากทั้ง 5 ข้อที่กล่าวมานั้น คุณสามารถเลือกได้ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะในบางครั้งคุณอาจจะต้องการแพ้เพื่อรักษาความสัมพันธ์อันดีไว้มากกว่า และเพื่อให้อีกฝ่ายเกิดความสบายใจ หรือในเกมกีฬา คุณคงไม่สามารถยอมแพ้ได้ แม้ว่าฝ่ายนั้นจะเป็นใครก็ตาม และคงมุ่งเป้าที่จะชนะกันทั้งคู่ หนทางที่ดีที่สุดนั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์ และที่ท้าทายกว่านั้น คุณจะประเมินแต่ละสถานการณ์นั้นได้ดีแค่ไหนต่างหาก ข้อ 6 ชนะกับชนะ หรือไม่ตกลง หมายถึงถ้าทั้งสองฝ่ายที่พยายามจะใช้วิธีพึ่งพาซึ่งกันและกัน แต่ยังหาจุดที่ลงตัวไม่ได้ ยังมีความรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่การพึ่งพากันที่แท้จริง คำตอบที่ควรจะตามมาก็คือ การไม่ตกลง ไม่มีการเซ็นสัญญา ไม่เกิดความสัมพันธ์ใดๆ และไม่มีการโกรธเคืองกันด้วย เพราะที่สำคัญกว่านั้น ต้องเป็นแบบชนะกับชนะเท่านั้น ชนะกับชนะหรือไม่ตกลง จะให้อิสรภาพด้านอารมณ์ของความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วย เช่น ถ้าการดูหนังกันหนึ่งเรื่องเกิดความคิดที่ไม่ลงตัว อีกคนอยากดูหนังสยองขวัญ แต่อีกคนกลับกลัวหนังแนวนี้ กิจกรรมดูหนังนี้ก็ควรจะตัดสินใจที่จะทำเรื่องอื่นแทน ด้วยการตอบไม่ตกลง เพราะในขณะที่สมาชิกบางคนมีความสุขและสนุกกับการดู แต่ความสุขนั้นกำลังเบียดเบียนผู้อื่นอยู่ ข้อตกลงปฏิบัติการชนะแบบ win win การร่างข้อตกลงที่จะชนะด้วยกันทั้งสองฝ่ายจำเป็นต้องอาศัยการเปลี่ยนกรอบความคิดของคนทั้งสองฝ่ายด้วย เน้นไปที่ผลลัพธ์ มีการตกลงกันตามเงื่อนไขที่ตั้งไว้ และบังคับให้ปฏิบัติตาม แต่ต้องไม่ลืมเรื่องสำคัญที่ว่า ทุกฝ่ายต้องได้ประโยชน์ร่วมกันอย่างพึงพอใจ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้คนว่าจะตกลงกันยังไงให้เสมอภาคมากที่สุด ในด้านของครอบครัวที่พบกันบ่อยๆ ตัวอย่างเช่น การเพิ่มเงินค่าขนมของลูก ฝั่งพ่อแม่ก็อาจจะมองว่า ค่าขนมที่ได้ไปนั้นมีความพอดีแล้ว อีกทั้งยังเป็นการสอนลูกให้รู้จักบริหารการเงินด้วย ฝั่งลูกก็อาจจะรู้สึกว่าค่าขนมเพียงพอแล้วเช่นกัน แต่อยากมีเงินเก็บมากกว่านี้ และเพื่อการบริหารเงินด้วย ทั้งสองฝ่ายทำข้อตกลงกันแบบเรียบง่าย ฝั่งพ่อแม่เสนอให้ลูกล้างจาน กวาดบ้าน และรดน้ำต้นไม้ทุกวัน เพื่อแลกกับสิ่งที่ต้องการ ฝั่งลูกเสนอกลับว่า ขอล้างจานกับกวาดบ้านพอ ข้อตกลงมีการต่อรองและจบด้วยความลงตัวที่ทั้งสองฝ่ายพึงพอใจ ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนในเรื่องของความคิดแบบวินวิน พึ่งพากันและได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย ข้อเสนอแนะในการปรับใช้ 1. มองล่วงหน้าไปถึงความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น ว่าเรื่องที่คุณพยายามทำข้อตกลงนั้น ได้รับการแก้ไขไหม ข้อเสนอนั้นมีความแฝงในด้านของการใส่ใจผู้อื่นหรือเปล่า 2. จดบันทึกหรือจดจำไว้ว่าความคิดใดที่ขัดขวางคุณจากการชนะแบบวินวิน และทำการกำจัดความคิดไม่ดีเหล่านั้นทิ้งไป 3. เลือกความสัมพันธ์ให้เฉพาะเจาะจงกับการทำข้อตกลงในความคิดแบบวินวิน คุณต้องวางตัวให้เหมาะสมกับบทบาทที่คุณเป็น มองหาแนวทางการแก้ไขปัญหา ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นต้องเป็นวินวินเท่านั้น แม้ว่าใครจะมองว่าคุณแพ้ แต่ในความรู้สึกของคุณนั้น จะต้องมีความชนะด้วยเช่นกัน 4. ระบุเฉพาะเจาะจง ว่าต้องทำแบบใดถึงรักษาความสัมพันธ์ไว้ได้ เพราะนั่นคือเรื่องที่สำคัญ 5. ค้นหาเข้าไปในความทรงจำของคุณ ว่ามีผลกระทบใดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของผู้คนหรือไม่ มีเรื่องใดที่คุณรู้สึกว่ากำลังเป็นฝ่ายชนะอยู่ฝ่ายเดียวไหม เมื่อคุณเป็นผู้ชนะอยู่ฝ่ายเดียวในเรื่องนั้น จงแก้ไขความสัมพันธ์ ด้วยการแก้ไขให้ผู้ที่แพ้ให้กับคุณ กลับมาชนะพร้อมๆไปกับคุณจะดีกว่า 6. พยายามระบุต้นแบบความคิดแบบวินวินไว้เสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตาม จงเสนอความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย และเฝ้าสังเกตคนผู้นั้นจากการปฏิบัติตัวของเขา จบไปแล้วนะครับกับการสรุปอุปนิสัยที่ 4 การคิดแบบวินวิน จากหนังสือเรื่อง 7 อุปนิสัยสำหรับผู้ทรงประสิทธิผลยิ่ง หนังสือที่คนประสบความสำเร็จแนะนำให้อ่าน การันตียอดขายทั่วโลกกว่า 25 ล้านเล่ม ใครยังไม่ได้ฟังอุปนิสัยที่ 1-3 นะครับ ก็เข้ามารับชมรับฟังกันได้นะครับ ท้ายคลิปนี้จะมี playlist ที่สร้างไว้สำหรับหนังสือเสียงทุกคลิปของเราเลย ฟังได้ทั้งก่อนนอน ตื่นนอน ออกกำลังกาย หรือทำกิจกรรมต่างๆ อย่าปล่อยให้ชีวิตที่มีอย่างจำกัดหมดไปโดยสูญเปล่า ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ การเตรียมตัวเองให้พร้อมก็เป็นส่วนสำคัญในชีวิตนะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ และเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆมีสาระ พร้อมเสิร์ฟให้คุณทุกครั้งที่เข้ามาในช่องนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณครับ